วันนี้จะมาสอนคำสั่ง SQL ง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะเรียน SQL Server นะสำหรับเด็กคอมนะคะ คอมพิวเตอร์นะคะคำสั่งง่ายๆของ SQL เอาง่ายๆก่อนนะ ที่เราต้องจำนะ เดี๋ยว Advanced เดี๋ยวเราค่อยเอาคลิปถัดไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะมีคำสั่ง select นะคะ select ก็คือ select เท่ากับ select ความหมายของ select นะ ความหมายของ select คือเลือกข้อมูล เลือกข้อมูล ข้อมูล ข้อมูลที่เราต้องการให้แสดง ตัวอย่างง่ายๆ เหมือนประมาณว่าเราต้องการเลือกข้อมูลในตารางพนักงานอย่างเงี้ย ในตารางพนักงานอย่างเงี้ย เราก็ select ใช้คำสั่ง select นะ เอาความหมายอย่างนี้ก่อนนะ อันนี้คือบทที่ 1ที่เรากำลังที่พี่เอามาลงสอนนะ เดี๋ยวพี่จะเอาคลิปลงเรื่อยๆ กดติดตามกันไว้แล้วกันนะคะ อยากถ่ายทอดความรู้เนาะพี่ก็ทำงานมาจนอายุป่านนี้แล้ว <laughs> แต่บางคนเขาก็เก่งมากเลยนะ จริง คนเก่งก็เยอะ พี่ก็ถูๆไถๆไปแล้วกัน insert into นะคะ insert นี่คือ insert ข้อมูลก็เหมือนกับเราเขียน เหมือนเราเขียนบนสมุดอะสมุดมันมี 10 บรรทัดใช่ป่ะ เราเขียนบรรทัดหนึ่งหนึ่งบรรทัดไปละ แล้วเราก็มาเขียนอีกบรรทัดที่ 2 อย่างเงี้ยเขาคือ insert into นะคะอ่ะ insert into ก็คือคำสั่งที่ใช้ insert ที่ใช้แทรกสิ ที่ใช้แทรก แทรกข้อมูลลงตาราง แล้วต่อไปก็คำสั่งอัปเดต อัปเดตนะคะ อัปเดตก็คือเหมือนแบบ เหมือนเรา insert ข้อมูลไปแล้ว สมมุติเรา insert พนักงานชื่อหญิงไปแล้ว แต่ว่าพอเสร็จแล้วเราไปดู เอ้า ชื่อหญิงน้องเรา insert ผิด เราก็เลยต้องใช้คำสั่งอัปเดต ชื่อน้องหญิงเป็นน้องดาวอย่างเงี้ยค่ะ อัปเดตก็คือเป็นคำสั่งแก้ไข เป็นคำสั่งแก้ไขข้อมูล ใน row ในแถว ในแถว นั้นๆที่เราเลือก มันสามารถแก้ไขได้ 10 แถว 20 แถว แล้วแต่ตามที่เราเงื่อนไขที่เราจะใส่ไปนะ ในแถวนั้นๆที่เราเลือก เครื่องหมายนี้ไม่ขึ้น โอ้ย โอ้ย ทำไมไม่ขึ้น ในแถวนั้นๆที่เราเลือก หรือเราต้องการ ตามเงื่อนไข ที่ หรือ ต้องการตามเงื่อนไขที่เราสั่ง หรือ ต้องการ แก้ไข เงื่อนไข ที่เราสั่ง ต่อไปคำสั่ง delete โอ้ยมันจะมีแบบ advanced แบบ delete advanced update advanced insert update insert advanced อะไรอย่างเงี้ย select advanced อันนี้เอาบทที่1ไปก่อนนะ บทที่1ไปก่อน เดี๋ยวพี่จะสอนต่อ สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูนะ พี่จะ ถ่ายทอดวิทยายุทธอันเล็กๆน้อยๆให้ <laughs> น้องอยาก advance ก็ดูคลิปถัดๆไป เดี๋ยวพี่จะเอามาลงเรื่อยๆ ถ้าพี่มีเวลามาทำให้นะ พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาปล่อยคลิปหรอก ทำงาน งานเยอะ delete นะคะ delete ก็คือเหมือนแบบเรา insert ข้อมูลพนักงานชื่อหญิงไปแล้ว เอาอยู่ดีๆเขาบอกว่าเขาไม่เอาน้องชื่อหญิง เราก็สามารถใช้คำสั่ง delete แต่โดยการ เขาเรียกว่าเป็นคำสั่งที่ก๊อปข้างบนมาเลยก็ได้ เป็นคำสั่ง delete เป็นคำสั่งลบข้อมูล เป็นคำสั่งลบข้อมูล เป็นคำสั่งลบ ข้อมูลในแถวนั้นๆที่เราเลือกหรือต้องการแก้ไขเงื่อนไข หรือต้องการลบ ตาม ที่เราสั่งเนาะ เนี่ยพี่อะ กดติดตามไว้นะ พี่จะมาเรื่อยๆ พี่จะมาสอนเราเรื่อยๆ สำหรับคนที่ อยาก เขาเรียกว่าอะไร อยากเขียนโปรแกรมเป็น อยากใช้ SQL Server เป็นนะ สำหรับน้องๆใหม่ๆนะ อันนี้มันสำหรับ พี่สอนสำหรับเด็กๆเด็กๆนะ Advance เขาไม่มานั่งดูพี่หรอก อันนี้มันประถมต้น สำหรับ คนที่เขียนโปรแกรมกันมานานนะเนาะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้พี่จะเอาลงไว้ให้แค่นี้นะ พี่จะลงไว้ให้แค่นี้นะคะ แล้วก็กดติดตามกันไว้ เดี๋ยวพี่จะเอาบทต่อไปมาลงให้ ขอบคุณนะคะที่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ